พ่อคือ สิ่งตกค้างของยุคสมัย ไม่มีเรือให้พ่อนั่งไปสู่ยุคสมัยใหม่หรอก ขอโทษนะ เจ้าพวกลูกชาย ที่พ่อทิ้งเรื่องบ้าๆนี่เอาไว้ให้พวกเจ้า ในขณะที่พ่อได้ทุกอย่างมาจากพวกเจ้า
Jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi.
วันพีซนะ อ่ะฮะมีอยู่จริง
One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never
เฮ้ย โอ้
ฉันไม่พวกแกขึ้นไปหรอก ไอ้พวกกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว โย้ย นี่อะ
ไง พลเรือโท
พื้นเอียงเฉยเลยอ่ะ
หนวดขาว
เย้ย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  ทะเลมัน
อะไรกันเนี่ย
เย้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลูฟี่คุง
จินเบ
เฮ้ยฮะ เอ๊ะ นี่เหรอ พลังของโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุด
ฉันใช้ชื่อความยุติธรรมของกองทัพเป็นเดิมพัน ฉันไม่ปล่อยให้แกผ่านตรงนี้ไปได้นะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย ไปโลดถล่มให้เรียบเลย
เรียบร้อยหรือเปล่า สามคนเรือเอก
โอ้ บ้าเอ้ยถึงกับผลักคลื่นพลังของพ่อได้เชียวเนี่ย
ลุยเข้าไปเลย